กล่องเก็บของฝุ่นเยอะขนาดนี้ทำความสะอาดแบบนี้สิคะ ฝุ่นไม่ค่อยเกาะสักเท่าไหร่ ไปดูกันเลย สรรหามาบอกกับพี่แคทเองค่ะทุกคน ใครที่ใช้กล่องแบบนี้คะฝุ่นเกาะเยอะนานๆทำความสะอาดทีวันนี้มีเคล็ดลับมาบอกค่ะทำยังไงจะให้ฝุ่นเกาะน้อยลง และฝุ่นที่เกาะแทบจะไม่เกาะกล่องเลยค่ะทุกคน เตรียมของดังนี้มีน้ำเปล่ามีผ้าแล้วก็น้ำยาปรับผ้านุ่ม เอาแบบชนิดที่ถูกสุดเลยนะ เอาผ้าเช็ดลงน้ำเลยค่ะ แล้วก็บิดหมาดนะ เราก็มาทำความสะอาดเช็ดกันได้เลยค่ะ เช็ดให้สะอาด เช็ดให้ทั่วตามซอกตามมุม ดึงออกมาได้เลยค่ะ ถึงแม้จะอยู่ในซอกแบบไหนเราก็สามารถล้วงเข้าไปทำความสะอาดได้ค่ะ ฝุ่นจะเกาะลึกขนาดไหนเราก็ใช้นิ้วนี่แหละค่ะ ใส่ผ้าแล้วก็ลูบลูบลูบให้ทั่วแบบนี้เลยนะคะทุกคน เสร็จแล้วก็มาล้างน้ำเปล่าทำความสะอาดจ้า เทน้ำทิ้งเอาน้ำใหม่มาเลยนะคะ ใส่น้ำยาลงไป น้ำยาที่แคทซื้อมาเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่มชนิดถูกนะทุกคน ซึ่งอาจจะเหลวค่ะ แต่ถ้าใครที่ใช้แบบเข้มข้นใช้นิดเดียวก็พอค่ะ บิดผ้าหมาดๆแล้วก็มาเช็ดทำความสะอาดซ้ำค่ะ นี่ตามซอกตามมุมที่เราเช็ดไปเมื่อสักครู่นี้ก็ล้วงเข้าไปนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดให้ละเอียด ให้เอี่ยมให้เงาเลยค่ะ ทุกคนสังเกตเอานะคะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็มาล้างทำความสะอาดอีกรอบหนึ่งค่ะ แล้วก็ไปเช็ดซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะทุกคน นี่เช็ดไปให้ทั่วบริเวณกล่องเลยนะคะ ตามซอกตามมุมก็เช็ดไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สะอาดเงาวิ้ง น้ำยาปรับผ้านุ่มก็จะช่วยในการเคลือบกล่องของคุณ ไม่ให้ฝุ่นเกาะและเกาะช้านั่นเองค่ะ ลองไปทำกันดูนะคะ คลิปนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ